คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เขาก็จะเป็นคนเด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจ ไม่โลเล ไม่อ้อมค้อมค่ะ ถ้าหากว่าเขาถูกนะคะ เขาก็จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แม้ว่าจะยืนคนเดียวก็ตาม เขาเป็นสายลุยค่ะ ลุยแบบไม่รอใคร แล้วก็มีภาวะการเป็นผู้นำที่สูงมาก เลยทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นที่พึ่งของคนอื่นเสมอค่ะ แต่ชีวิตเขาก็มักจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกัน เหมือนดวงอาทิตย์ค่ะ ที่แม้จะแผดเผาไหม้ตัวเอง แต่ก็ยังคงส่องแสงสว่างให้กับทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เพราะความใจดีแล้วก็การเป็นผู้ให้จนเกินไปนะคะ มันก็เลยกลายเป็นช่องโหว่ค่ะ ทำให้คนที่ไม่รู้จักพอเข้ามาในชีวิตเขา คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนคะ อยากจะบอกจังเลยค่ะว่าคุณเห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะดีกับเรานะคะ บางคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หมดเวรหมดกรรมแล้วก็จบกันไปค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ดวงแข็งโคตรๆเลยค่ะ ดวงแข็งดุจดังพญานกค่ะ แม้ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาพังงาดใหม่ได้เสมอค่ะ ส่วนในด้านของความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นคนขี้น้อยใจมากๆเลยค่ะ ชอบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ความรักต้องได้ดั่งใจเสมอ แต่รู้ไหมคะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นสายเปย์อย่างแท้ทรูค่ะ เขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเขารักใครเขารักจริง ทุ่มสุดตัว จริงจัง เอาจริงค่ะ ถ้าใช่พิมพ์ใช่ กดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ